รูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งและออกแบบใหม่สำหรับปี สองพันยี่สิบหก Yamaha Kodiak สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูดุดัน แข็งแกร่งและสอดคล้องกับการใช้งานในสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ตั้งแต่การใช้งานเพื่อการเกษตร ปศุสัตว์จนถึงกิจกรรมผจญภัยในป่ารูปลักษณ์ภายนอกโดดเด่นด้วยไฟหน้าเลดใหม่ที่ให้ความสว่างสูงขึ้นพร้อมดีไซน์แบบสปอร์ต ชุดบังโคลนหน้าหลังถูกออกแบบให้ครอบคลุมมากยิ่งขึ้นเพื่อลดโคลนและฝุ่นในระหว่างขับขี่ในพื้นที่เปียกชื้นและขรุขระ โครงสร้างตัวรถยังใช้วัสดุที่มีความแข็งแรงทนทานต่อแรงกระแทกและสภาพอากาศที่หลากหลาย เบาะนั่งถูกปรับให้มีความกว้างและนุ่มขึ้น เพื่อรองรับการขับขี่ระยะไกลในแบบที่สบายไม่เมื่อยล้า ทำให้ Kodiaq สองพันยี่สิบหก เป็น เอ ที วี ที่เหมาะสำหรับทั้งการใช้งานหนักและการขับขี่เพื่อความสนุกสนานในทุกเส้นทาง ขุมพลังเครื่องยนต์ เจ็ดร้อย ซีซี ที่ตอบสนองไวทุกแรงบิด หัวใจสำคัญของ Yamaha Kodiaq สองพันยี่สิบหก อยู่ที่เครื่องยนต์ หกร้อยแปดสิบหก ซีซี แบบ เอส โอ เอช ซี สี่ จังหวะระบายความร้อนด้วยน้ำที่ให้แรงบิดสูงในรอบต่ำถึงกลาง รองรับการใช้งานที่ต้องการแรงฉุดลากอย่างต่อเนื่อง ระบบหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ อี เอฟ ไอ ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการจ่ายน้ำมัน ทำให้ประหยัดพลังงานและตอบสนองการบิดคันเร่งได้อย่างฉับไว โดยเฉพาะในการขึ้นทางชันหรือการลากจูงโหลดหนัก ระบบส่งกำลังแบบ Ultramatic V-Belt Transmission ที่ Yamaha พัฒนาขึ้นเป็นพิเศษมีจุดเด่นที่ความนุ่มนวลขององค์การเปลี่ยนเกียร์และความทนทานสูง ช่วยให้ผู้ขับขี่ควบคุมแรงบิดได้อย่างต่อเนื่อง ไม่สะดุดแม้ในเส้นทางที่ท้าทายที่สุด ทั้งหมดนี้ทำให้ Kodiaq สองพันยี่สิบหก กลายเป็นพาหนะที่วางใจได้ในทุกสถานการณ์ ระบบช่วงล่างที่พร้อมลุยในทุกภูมิประเทศ Yamaha ให้ความสำคัญกับความนุ่มนวลและความมั่นคงในการขับขี่ของ Kodiaq สองพันยี่สิบหก โดยติดตั้งระบบกันสะเทือนอิสระทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมโช้คอัพที่สามารถปรับระดับได้ถึง ห้า ระดับรองรับการบรรทุกหนักและการขับขี่ในภูมิประเทศที่ขรุขระ ไม่ว่าจะเป็นหินดินโคลนหรือทางลาดชันล้ออัลลอยขนาด ยี่สิบห้า นิ้วพร้อมยางแบบ All Terrain ที่มีดอกยางลึกช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนทั้งทางแห้งและเปียกทำให้ Kodiaq สามารถผ่านอุปสรรคต่างๆได้อย่างมั่นใจนอกจากนี้ระบบเบรกดิสคู่ด้านหน้าและดรัมเบรกด้านหลังยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการหยุดรถได้อย่างมั่นใจแม้ในพื้นที่ลื่นหรือเนินสูง ถือเป็นจุดแข็งที่ทำให้ Kodiaq เหมาะสำหรับทั้งงานหนักและกิจกรรมแนวแอดเวนเจอร์แบบเต็มรูปแบบ ฟีเจอร์อัจฉริยะและเทคโนโลยีที่เหนือชั้น Yamaha Kodiaq สองพันยี่สิบหก ไม่ได้เป็นแค่ เอ ที วี ทั่วไปแต่ยังมาพร้อมเทคโนโลยีที่ช่วยให้ผู้ขับขี่ใช้งานได้สะดวกยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ On Command ที่สามารถเลือกโหมด สอง ดับเบิลยู ดี ซี ดับเบิลยู ดี และ ซี ดับเบิลยู ดี Diff Lock ได้เพียงกดปุ่มเดียวตามสภาพพื้นที่ ระบบ อี พี เอส หรือ Electronic Power Steering ช่วยให้การควบคุมพวงมาลัยในขณะขับขี่มีความเบา และแม่นยำยิ่งขึ้นแม้ในความเร็วต่ำหรือเวลาขับผ่านอุปสรรคหนักๆ นอกจากนี้ยังมีหน้าจอดิจิทัลแสดงข้อมูลครบถ้วน ทั้งความเร็วระยะทางน้ำมัน และอุณหภูมิของเครื่องยนต์พอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ก็ถูกติดตั้งเพื่ออำนวยความสะดวกในการใช้งานอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ระบบเบรกมือแบบใหม่ที่สามารถล็อกได้ในครั้งเดียว เพิ่มความปลอดภัยเมื่อต้องจอดบนทางลาดเอียง หรือขณะลากจูง สิ่งเหล่านี้แสดงให้เห็นว่า Kodiaq สองพันยี่สิบหก ไม่เพียงแต่แข็งแกร่งแต่ยังฉลาดและทันสมัยอีกด้วย ความคุ้มค่าที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน เมื่อเปรียบเทียบกับ เอ ที วี รุ่นอื่นในตลาด Yamaha Kodiaq สองพันยี่สิบหก มีความคุ้มค่าทั้งในแง่สมรรถนะ ความทนทานและราคาที่เข้าถึงได้แม้จะเป็นรุ่นใหญ่ในซีรีส์แต่ Kodiaq สองพันยี่สิบหก ก็มีต้นทุนในการดูแลรักษาที่ไม่สูงมาก ชิ้นส่วนอะไหล่หาได้ง่าย และแบรนด์ Yamaha ก็เป็นที่ยอมรับในเรื่องของความทนทานและบริการหลังการขายสำหรับเกษตรกรผู้ใช้งานในฟาร์มผู้ที่ชอบการขับขี่แบบผจญภัย หรือแม้กระทั่งองค์กรที่ใช้ในการลาดตระเวนและกู้ภัย Yamaha Kodiaq สองพันยี่สิบหก ถือเป็นตัวเลือกที่น่าเชื่อถือที่สุด ด้วยความสามารถในการบรรทุกสูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัม และความสามารถในการลากจูงมากกว่า หกร้อย กิโลกรัม ทำให้ใช้งานได้อย่างหลากหลายทั้งในชีวิตประจำวันและในภารกิจเฉพาะทาง นอกจากนี้ยังมีสีใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก ให้เลือกถึง สาม แบบได้แก่สีเขียวเข้มแมตต์สีเทาดำ และสีแคมโมที่เหมาะสำหรับงานแนวทหารหรือป่าไม้